ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมนะครับ ต่างคนก็ต่างถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะย้าย ไปรับบิณฑบาตสายอื่นแล้วนะครับ เด้อ ญาติโยมนะครับเตรียม ไทยทานภัตตาหารนะครับใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ เมื่อวานก็มาสายนี้นะครับมาสายนี้วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะย้าย รับบิณฑบาตในสายอื่นนะครับ วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับฟ้าฝนชลทา โปรยลงมาเบาๆนะครับ <laughs> ญาติโยมก็เตรียมไทยธรรมไทยทานต่างๆมาใส่บาตรนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไปฝากญาติโยม คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เห็นภาพแบบนี้นะครับ ญาติโยมทางจันทบุรีนะครับ โอกาสที่จะได้ไปวัดนี้น้อยนะครับ ส่วนมากก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นจตุปัจจัยนะครับ ที่จะไปทำบุญที่วัดจริงๆนี่ยากนะครับ อาจารย์มาเชาก็เลยบอกว่าไปโปรดญาติโปรดโยมนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดให้น้อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมที่ วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ เด้อ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับญาติโยมก็เตรียม ไทยธรรมไทยทานภัตตาหารต่างๆนะครับรอใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ <laughs> ฝ่าฝนชลทาก็กำลังโปรยลงมานะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ มาในความเร่งด่วนนะครับ ทั้งญาติโยมและคณะสงฆ์นะครับนี่ <laughs> ไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิม ไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิมไม่ได้แยกออก เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะตรงนี้คนจะเยอะนะครับ วันแรกๆนี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับพอโยมเขาเห็นคณะสงฆ์มาบิณฑบาตนะครับก็เลยเตรียมไทยธรรมไทยทานต่างๆนะครับหันหน้ามามองกล้องให้ถ่ายภาพหน่อยมาหันหน้ามาทางกล้องหน่อยมาขอบคุณมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับในช่วงตลาดนี้จะไม่เหมือนในสวนของโยมนะครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับเด้อหลวงพ่อพูนทวีนะครับเป็นประมุขประธานคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตเด้อนะครับเด้อค่อนข้างจะนะครับเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมที่มารอทำบุญใส่บาตรนะครับคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับบ้านคลองพลูนะครับอาจารย์จำลองอัคเตโชนะครับมาจากไกลแสนไกลนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่เป็นสายเลยนะครับเนี่ยนี่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับวันนี้วันสุดท้ายเลยเด้อพรุ่งนี้ไม่ได้มาอีกเด้อสายนี้เด้อนะครับพระอาจารย์ท่านอยากให้ไปโปรดนะครับญาติโยมในสายต่างๆนะครับถามญาติโยมบอกว่ามีพระมาบิณฑบาตเยอะไหมนะครับโยมเขาบอกว่าไม่มากนะครับบางสายก็มาแค่รูปเดียวนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์มากๆก็เลยนะครับพระอาจารย์มหาเชานะครับขอความเมตตาคณะสงฆ์มาโปรดญาติโยมนะครับเด้อใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับนี่ วันนี้ญาติโยมเยอะนะครับก็เลย คณะสงฆ์นะครับขาดเป็นมาหยบมาย้อยเลยนะครับเนี่ย <laughs> มาดักอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ พระอาจารย์มหาเชาทานรโตนะครับก็เลยนิมนต์คณะสงฆ์นะให้มาโปรดญาติโยม ปกติพระมาบิณฑบาตสายนี้กี่รูปนี่ มีพระมาบิณฑบาตกี่รูปนี่ปกติ รูปเดียว โอ้ย มีหน้านะครับพระอาจารย์มหาเชาถึงบอกว่าไปโปรดญาติโยมน้อยนะครับปกติเขาไม่มีพระออกมาบิณฑบาตนะครับเพราะว่ามีหลายซอยนะครับวัดน้อยนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์มาด้วยกันมากๆนะครับก็เลยให้มาอนุเคราะห์นะครับโปรดญาติโยมนะครับ ได้มีโอกาสได้ใส่บาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ถาม นะครับตั้งแต่หลังแรกๆนนนะครับโยมก็บอกว่ามารูปเดียวนะครับบางสายก็บอกว่าไม่มาเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะวัดอยู่ไกลนะครับหรือว่าบ้านโยมอยู่ตามสวนนะครับก็เลย นะครับ ไม่มีคณะสงฆ์มาบิณฑบาตนะครับตรงนี้ว่ามารูปเดียวนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะสายขาดนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมญาติธรรมบ้านคลองพูนะครับวันนี้วันสุดท้ายเด้อ ครบสามวันแล้วก็จะย้ายไปบิณฑบาตสายอื่นนะครับโยมเตรียมทั้งพวงมาลัยทั้งกับข้าวนะครับ สงสัยเตรียมไว้แต่ตีสามนู่นนะครับ กว่าจะ <laughs> มองดูแล้วคงจะเตรียมไว้แต่ตีสามนู่นนะครับหรือแต่เมื่อวานนี้นะครับบางอย่างนะครับ พวกของแห้งต่างๆนะครับ เตรียมพวงมาลัยน้อยให้ด้วยนะครับนี่ ใส่พวงมาลัยจะได้สวยงามเหมือนดอกไม้
วันนี้วันเกิดด้วยตรงกันเลย
ทำบุญวันเกิดเนาะ นะครับพอดีเลยนะครับ พรุ่งนี้ครูบาอาจารย์ก็จะย้ายไปโปรดญาติโยมในสายอื่นนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับพระอาจารย์มหาเชาฐานรโตบอกว่าไปโปรดญาติโยมญาติธรรม นะครับที่คุ้นเคยกันนะครับแต่ว่าด้วย นะครับมีไม่มากนะครับคณะสงฆ์ก็จะแบ่งไปได้หลายสายก็ลำบากนะครับก็เลยไปสายละสามวันนะครับ สายละสามวันสายละสามวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปอีกสายอื่นนะครับถามญาติโยมว่ามีพระมาบิณฑบาตเยอะไหมปกตินะครับโยมก็บอกว่ามีรูปเดียวนะครับ ขำครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ฟ้าฝนชลทาโปรยลงมานะครับ แต่ไม่แรงนะครับพอเย็นๆนะครับนี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมด้วยนะครับมีโอกาสทำบุญให้ทานนะครับแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะ บางรูปนี่เดินทางมาแต่ไกลแสนไกลนะครับสุดเขตประเทศไทยก็มีนะครับ <laughs> ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับโยมเขาก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ ถามแต่ละคนก็ว่ามีพระนะครับมาบิณฑบาตแค่รูปเดียวนะครับ วันนี้ถือว่าเยอะที่สุดนะครับอาศัยพ่อขาวนะครับมาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ รับอาหารบิณฑบาตจากคณะสงฆ์นะครับ <laughs> แต่หลวงพ่อว่าพวงมาลัยนี่ขอเก็บไว้นะครับ <laughs> นะครับถวายทุกอย่างนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมเขาตั้งใจนะครับนี่นำภัตตาหารนะครับมาใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้วันสุดท้ายเลยเด้อพรุ่งนี้จะย้ายไปสายอื่น นะครับนี่เตรียมมาเต็มคันรถเลยนะครับ <laughs> มาบริเวณตลาดนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ญาติโยมญาติธรรมนะครับล้อใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับนี่หลายอย่างมากประการนะครับสงสัยเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ <laughs> เตรียมเช้านี้บ่ นะครับหลายอย่างมากประการนะครับรอใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อพรุ่งนี้จะได้ไป บิณฑบาตในสายอื่นนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ <laughs> ส่วนมากเป็นสวนผลไม้นะครับลุงก็เลยใส่ผลไม้นะครับ อืม หลวงพ่อพูนทวีนะครับเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ อายุมากแล้วแต่ว่าแข็งแรงนะครับ พระอาจารย์จำลองอคเตโช <laughs> พระอาจารย์จำลองอคเตโชนะครับเพิ่งจะเดินทางมา เมื่อวานนี้นะครับ